พาทุกคนมากินนี่เลยครับผม ต้มอึ่งไข่ ดูทุกคนโอ้ไข่ทะลักออกมาเลย มีแต่ตัวไข่ไข่เลย เป็นอึ่งกระโดนอึ่งเผาก็ได้นะครับเรียกได้หลายชื่อ โอ้สุดยอดทุกคน ต้มให้เปื่อยก่อนนะครับ ตัวใหญ่ๆเป้งๆเลย ต้มไว้สัก10 นาที แล้วเราก็จะมาปรุงนะครับ ทุกคนโอ้สุดยอดมาก เรารับชมกันเลยครับตั้งเวลาไว้ 10-15 นาทีนะผม เรารู้สึกว่า อึ่งเปื่อยแล้วนะครับ เราก็จะใส่ เครื่องปรุงลงไปครับผม นี่ก็จะเป็น พวก ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ ใส่ลงไปเลยครับผม ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไป ดูไข่ทุกคน ต่อไปเราก็ ใส่เกลือแกงลงไปครับผม เกลือแกงลงไป ต่อไปก็เป็น ผงนัวนะครับลงไปเลยครับผม เครื่องปรุงก็จะมีประมาณนี้นะครับเกลือแกงกับผงนัวครับ พอเราใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปแล้วก็เกลือแกงผงนัวลงไปนะครับต่อไปเราก็นี่เลยครับผม ลูกโดด แล้วก็มี ยอดมะขามนะครับใส่ลงไปเลยครับ เพิ่มความเปรี้ยว คนคนหน่อยนึงทุกคน ใบมะขามเริ่มเปื่อยนะครับทุกคน ชิมดูครับผม แซ่บมากครับทุกคน กลมกล่อม ตอนสุดท้ายนะครับทุกคน นี่เลย ผักเป็นสวนเลยครับ จะมีใบแมงลัก ต้นหอม ชีใบเลื่อย ชีฝรั่งครับผม ใส่ลงไปเลยครับ เพิ่มความหอม คนให้เข้ากันครับผม ใส่แมงลักลงไป โอ้โห สุดยอด หอมมากครับทุกคน แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยทุกคน ดู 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 ดูอึ่งไข่ทุกคน เต็มท้องเลยครับ นี่ โอ้โห ไปแซ่บๆ กันเลยทุกคน